ชมข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มีรายงานพิเศษจากคุณชลธิชารอดกันภัยนะฮะกรณีที่ทางกลุ่มบริษัท King Power ฟ้องร้องคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะครับอดีตคณะอนุกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับก็เรื่องที่คุณชาญชัยออกมาเปิดเผยนะฮะกรณีธุรกิจหลายอย่างนะฮะของ King Power กับสนามบินสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็ผลการฟ้องร้องนั้นปรากฏว่าคุณชาญชัยเป็นผู้ชนะนะครับเราไปติดตามนะครับการเจาะลึกเรื่องนี้กับคุณชลธิชารอดกันภัยผู้สื่อข่าวของเราครับ
ค่ะ
นั่นแหละคือผมใช้คำว่าฟ้องปิดปากแต่สำหรับผมคุณฟ้องปิดปากผมไม่ได้ ผมผมจะพูดความจริง
คำพิพากษายกฟ้องคดีที่บริษัทในกลุ่ม King Power เป็นโจทยื่นฟ้องนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตรองประธานคณะอนุกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.ในยุครัฐบาลคสช.และเขายังเป็นอดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์อีกด้วย มูลเหตุของการฟ้องร้องและมีกรณีพิพาทกับบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ เป็นเพราะนายชาญชัยได้ให้สัมภาษณ์และแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนถึงความไม่ชอบมาพากลในการทำธุรกิจของกลุ่ม King Power ทั้งการไม่ยอมปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนหรือพรบร่วมทุนและปัญหาการปฏิบัติตามสัญญาที่มีกับบริษัทท่าอากาศยานไทยในการดำเนินการเชิงพาณิชย์ภายในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ คดีนี้จึงกลายเป็นคดีตัวอย่างของคนตัวเล็กๆแม้จะเป็นอดีตสสแต่ก็เป็นเหมือนคนหัวเดียวกระเทียมลีบที่ต้องเผชิญกับการฟ้องร้องของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีมือไม้มากมายและมีกลไกเหนือกว่าทุกอย่าง แต่สุดท้ายกระบวนการยุติธรรมไทยก็คุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการตรวจสอบเอาไว้
พอมันเกิดเรื่อง พี โอ เอส เนี่ยไม่ไม่ได้ติดตั้ง เอ่อเราก็เชิญสตงมาว่าเคยตรวจสอบสตงก็บอกไปตรวจแล้วก็แจ้งให้ทางการท่า ตอนหลังนี้ก็ มีการเข้าไปตรวจครั้งใหญ่ทีไปตรวจว่า ไอ้เครื่องบันทึก พี โอ เอส เนี่ยมันเคยซื้อมาตั้งแต่ปีสี่หก สี่เจ็ดตั้งแต่งบประมาณหลวงเงินแผ่นดินเนี่ยนะซื้อมา แล้วทำไมถึงไม่เชื่อมต่อหลังจากที่ได้สัญญากัน ปรากฏว่ามีการหลีกเลี่ยงกันเก้าปีสตงเขาก็มีหนังสือแจ้งไปผมบอกว่านี่ไม่ไหวเลยอย่างนี้ คุณคุณได้รับจ้างมาเดือนละเจ็ดแสนแต่คุณไม่รักษาประโยชน์รัฐ แต่คุณกลับไปว่าไอ้ที่มันทำผิดกฎหมายเนี่ยกลับเป็นเรื่องดีอีกบอกว่าไม่เสียหายเลยผมก็เลยให้สัมภาษณ์ว่าอันนี้สังคมต้องรับรู้นะว่าหน่วยงานนี้เป็นอย่างนี้
เหตุที่ศาลฎีกาพิจารณายกฟ้องและกลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ให้จำคุกจำเลยคือนายชาญชัยหนึ่งปีหกเดือนเพราะศาลมองว่าคดีนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงและมีเอกสารหลักฐานยืนยันไม่ใช่ข้อมูลที่จำเลยเสกสรรปั้นแต่งขึ้นเพื่อกลั่นแกล้งใส่ร้ายศาลได้ยกประเด็นการกระทำของนายชาญชัยว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะและเป็นความพยายามปกป้องความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อส่วนรวมและประเทศชาติ ซึ่งคำพิพากษานี้หลายฝ่ายมองว่าเป็นการวางบรรทัดฐานแก่สังคมและประชาชนพลเมืองดีโดยทั่วไปที่ต้องร่วมกันปกป้องประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเพราะกฎหมายได้คุ้มครองการกระทำไม่รอดพ้นจากความผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งนายชาญชัยเองมองว่าการฟ้องในลักษณะนี้ถือเป็นการฟ้องปิดปาก
พูดตอนไหนฟ้องตอนนั้นเลยสิบสี่คดี ผมบอกกรณีที่เขาฟ้องผมเนี่ยตอนนั้นเป็นคดีสองสามคดีบอกฟ้องปิดปากไอ้เรื่องนี้เป็นการฟ้องปิดปาก แต่ว่าฟ้องผมยากเพราะผมไม่หยุดไม่หยุดพูดที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีประมาทเขาแต่ผมพูดความจริงแล้วเป็นประโยชน์สาธารณะแล้วกำลังบอกให้ไปสังคมรับรู้ว่าบ้านเมืองเสียหายก็เรื่องอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นผมพูดกับสื่อ ผมก็จะแจกเอกสารไปด้วยพร้อมกันก็เลยเป็นเหตุให้ว่าศาลเขียนว่าที่ผมแถลงข่าวเนี่ยมันมาจากเอกสารของเขาด้วยของ ของการท่าอากาศยานด้วยของหน่วยงานนั้นด้วยและของ หน่วยงานตรวจสอบสตงด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยการที่เขาฟ้องอย่างนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าผมผมก็ทำไปตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีอะไรซ่อนเร้น
กว่า สิบสาม ปีของการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้และอีก สาม ปีของการต่อสู้คดีที่ถูกฟ้องร้อง วันนี้นายชาญชัยรู้สึกยินดีที่ศาลมีคำพิพากษาออกมา ซึ่งไม่เป็นเพียงประโยชน์ต่อตัวเขาแต่ศาลยังชี้ประเด็นว่ากลุ่ม King Power อาจจะกระทำการเข้าข่ายไม่ถูกต้องใน สาม ประเด็น คือไม่ปฏิบัติตามพรบร่วมทุนไม่ทำตามสัญญาที่ทำไว้กับบริษัทท่าอากาศยานไทย และมีการเก็บเงินค่าแป๊ะเจี๊ยะกับเอกชนรายอื่นในการเช่าพื้นที่สนามบินเพื่อการพาณิชย์ คำพิพากษาที่ออกมานายชาญชัยมองว่าเป็นการเปิดทางให้หน่วยงานภาครัฐและผู้เสียผลประโยชน์สามารถฟ้องร้องเอาผิดกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งนายชาญชัยเองก็ได้ใช้สิทธิทางศาลและยื่นเอกสารหลักฐานต่อนายกรัฐมนตรี โดยหวังให้มีการเรียกคืนผลประโยชน์ของชาตินับหมื่นล้านที่สูญเสียไปในมุมมองของนายชาญชัยให้กลับมาเป็นของแผ่นดิน ชนทิชารอดกันภัยทีมเจาะข่าวเนชั่นทีวี รายงาน
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะนอกจากจะเกิดกับบรรดาสสเกิดกับนักการเมืองแล้วนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับบรรดาผู้สื่อข่าวพวกเรานี่แหละนะฮะที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนนะครับถ้าหากว่าไปขุดไปคุยวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่อมีอะไรมากเนี่ยนะฮะเขาก็
ค่ะ ปิดปากเรา
หาอะไรมาปิดปากแบบนี้นะฮะภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ สแลป
อืมนะฮะ
ค่ะ